คนเราไม่ใช่จะเป็นสมณะเพราะหัวโล้น คนที่ไม่ทำกิจวัตรมีแต่พูดพล่อยๆมีความริษยากันเป็นคนละโมบจัดเป็นสมณะได้อย่างไร EP ที่แล้วค้างไว้ถึงตอนที่ว่าบรรพชิตกับสมณะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาอ่านต่อเลยเนาะ บรรพชิตเราแปลว่านักบวชคือท่านผู้ทรงศีลอยู่ด้วยศีลเอาศีลกำกับตัวไม่ละเมิดศีลตามชั้นของบรรพชิตก็คงมีศักดิ์เป็นบรรพชิตทุกคนแต่ในบรรดาคนที่เป็นบรรพชิตด้วยกันนั้นก็มีอยู่หลายชั้นรักษาสิกขาวินัยได้มั่นคงก็มีรักษาได้ขาดขาดวิ่นวิ่นต้องคอยปะเอาก็มีเหมือนคนหลายคนขึ้นไปยืนอยู่บนเวทียกพื้นใครยืนหมิ่นมากก็พลัดตกลงมาบ่อยส่วนสมณะแปลว่าคนสงบหมายถึงคนสงบจากการทำบาปนอกจากยกเว้นจากการทำบาปทางวินัยหรือทางศีลแล้วยังเว้นจากการทำบาปทางธรรมด้วยยกตัวอย่างเช่นตามทางศีลห้ามลักทรัพย์ศีลจะขาดก็ต่อเมื่อลงมือลักทรัพย์จริงๆเพียงแต่คิดจะลักศีลยังไม่ขาดแต่ทางธรรมถือละเอียดเข้าไปอีกว่าแม้แต่คิดจะลักก็เป็นอกุศลจิตเสียธรรมะ สมณะกับบรรพชิตต่างกันตรงที่ว่าบรรพชิตเอาศีลเป็นขอบเขตส่วนสมณะเอาทั้งศีลทั้งธรรมเป็นขอบเขตโอ้โห ลึกซึ้งมากเลย เนาะศีลเนี่ยเป็นข้อกำหนด ที่แบบปฏิบัติเนาะแต่ธรรมเนี่ยเป็นข้างใน โอ้ ชอบมากนะขอเชิญพิจารณาพระพุทธพจน์ต่อไปนี้ประกอบด้วยเป็นบาลีมาในคัมภีร์ธรรมบทขุททกนิกายว่าอย่างนี้ณมุนดเกนะสัมมโนอุปโตอะลิกังพระนังอิจฉาโลภะสมาปโนสมโนกิงภวิสติคนเราไม่ใช่จะเป็นสมณะเพราะหัวโล้นคนที่ไม่ทำกิจวัตรมีแต่พูดพล่อยๆมีความริษยากันเป็นคนละโมบจัดเป็นสมณะได้อย่างไร ว้าว ว้าว และเชิญดูบทต่อไปโยจะสเมติปาปานิอนังถูลานิสัพพโสสมิตัตตาหิปาปานังสัมมโนติปวุจจติคนที่เราตถาคตเรียกว่าสมณะนั้นจะต้องเป็นผู้ระงับการทำบาปน้อยใหญ่เสีย รวมความว่าจำเพาะคนที่สงบเท่านั้นที่เรียกว่าสมณะและที่ว่าเป็นผู้สงบนั้นหมายถึงสงบกายสงบปากสงบใจของตนคือตัวเองสงบไม่ใช่ตัวเองฟุ้งแต่ไปทำเป็นอ้าขาผวาปีกเที่ยวเรียกร้องให้คนอื่นสงบสมณะสงบอย่างไรสงบตัวคือเลิกแสดงกิริยาร้ายเช่นทุบตีชกต่อยฆ่าฟันสะพายดาบพกมีดพกปืนหรือเฮโลยกพวกเข้าชิงดีชิงเด่นแย่งที่อยู่ที่กินกันซึ่งเป็นกิริยาของคนไม่สงบให้สังเกตดูว่าคนที่เป็นสมณะแล้วไม่ว่าจะเข้าที่ไหนอยู่ที่ไหนย่อมจะไม่ทำความช้ำชอกแก่ใครพระพุทธเจ้าเคยทรงชมพระโมคคัลลานะในเรื่องนี้ว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์มากมายแต่ไม่เคยทำความชอกช้ำแก่ตระกูลเลยและเคยทรงเปรียบว่าเหมือนแมลงภู่บินเข้าสวนไม่เคยทำความชอกช้ำแก่ดอกไม้จำไว้ว่าสมณะในพระพุทธศาสนาย่อมไม่ก่อเกิดเรื่องวุ่นวายไม่ว่าจะเพื่ออะไร ชั้นที่สุดแม้แต่ก่อความวุ่นวายเพื่อศาสนาเองก็ผิดย้ำอีกครั้งนะครับชั้นที่สุดแม้แต่ก่อความวุ่นวายเพื่อศาสนาเองก็ผิดจะทำเป็นเดินขบวนทวงสิทธิอย่างโน้นอย่างนี้หรือปาฐกถาชูกำปั้นขึ้นทุบโต๊ะปังๆแล้วก็บอกว่าเพื่อความสงบผิดวินัยของสมณะทั้งสิ้นอันนี้คือผมอ่านตามนี้นะครับนะอย่าไปโยงกับเรื่องการเมืองบ้าบออะไรนะอ่านตามนี้จริงๆนะครับอันนี้ อ่านตามตัวอักษรเลยนะไม่ใช่ว่าผมแบบไปว่าพระที่เดินขบวนนะผมไม่ก้าวล่วงนะครับแล้วแต่ท่านเนาะ ก็แล้วแต่จริงๆนะอันนี้ไม่ได้แบบว่าแล้วแต่ท่านแบบส่งเดชส่งเดชไปก็คือแล้วแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับนอกจากนี้แล้วยังต้องคำนึงถึงสมณะสารูปคือจะไปอยู่ไปทำอะไรต้องให้ควรแก่สมณะวิสัย สงบปากคือไม่ทำเป็นคนปากร้ายหมายความว่าจะทำเป็นสงบเสงี่ยมแต่กายไม่พอถ้าปากยังมีการนินทาว่าร้ายกันเว้นจากการตีกันด้วยกายแล้วแต่ยังตีกันด้วยปากเช่นสัปยอยุยงใส่ร้ายป้ายสีกันจะเป็นระหว่างพระกับพระหรือคนกับคนก็ตามจะทำไปโดยอ้างคณะอ้างภาคอ้างนิกายอ้างวัดไม่ได้ทั้งนั้นสมณะแท้เขาไม่ทำกันลงได้เป็นสมณะแล้วไม่มีสมณะปากหอกปากปืนมิใช่แต่จะเว้นจากการตีกันด้วยปากเท่านั้นการพูดให้คนอื่นกระดาขวยเขินเช่นพูดจาเกาะแกะผู้หญิงเล่นสนุกสนุกก็ผิดสมณะสารูป สงบใจหมายความว่าทำใจให้สงบจากบาปด้วยไม่ใช่ทำเป็นสงบแต่เปลือกนอกชนิดเสือเฒ่าจำศีลจิตใจของสมณะที่แท้ยอมเต็มไปด้วยเมตตากรุณาไม่เป็นภัยต่อผู้ใดที่พูดมานี้ขยายความจากพระบาลีโอวาทปาติโมกข์เท่านั้นคือคำว่าปรูปคาตีกับปรังวิเหทยันโตทั้งนี้เป็นการแสดงในทางเว้นของผู้เป็นสมณะหากจะดูทางปฏิบัติขยายความนิดหนึ่งทางเว้นก็คือเนี่ยไม่ทำอะไรแบบนี้นี่คือทางเว้นนะครับหากจะดูทางปฏิบัติคืองานที่ผู้เป็นสมณะพึงทำเราอาจดูได้จากพระไตรปิฎกเล่มที่17หน้าที่247ในที่นั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าโอโนทโรโยสะเหเตชิคัจฉังทันโตตปสีมิตะปานะโภชโนอาหารเหตุนกโรติปาปังตังเวนะรังสมณมาหุโลเกโออ่านยากเนาะแปลว่าบุคคลใดทนต่อความหิวฝึกตนบำเพ็ญตบะจำกัดอาหารและไม่ทำบาปเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องบุคคลนั้นแหละเรียกว่าสมณะในโลก เมื่อนำพระพุทธพจน์ทั้งสองแห่งมารวมกันเข้าแล้วก็ตีความออกมาเป็นข้อสังเกตว่าสมณะเป็นอย่างไรเราก็รวมลักษณะของสมณะลงได้4ข้อด้วยกันคือ 1. สมณะย่อมไม่ทำอันตรายใคร 2. สมณะย่อมไม่เห็นแก่ลาภ 3. สมณะจะต้องบำเพ็ญสมณธรรมและ 4. สมณะจะต้องบำเพ็ญตบะ ลักษณะทั้งสิ้นนี้ข้าพเจ้าตีความออกมาจากพระพุทธโอวาทต่างหากคิดว่าคงจะครบแต่ถ้าท่านผู้ใดได้พบลักษณะสมณะในที่อื่นอีกและเป็นข้อที่อนุโลมลงในลักษณะทั้ง4นี้ไม่ได้ก็ขอได้กรุณาบันทึกลงไว้อีกเรื่องนี้จำเป็นขอรับเราเป็นชาวพุทธจะต้องหัดดูพระให้เป็นจึงจะเป็นมงคลสมณะลักษณะที่1ไม่ทำอันตรายใครข้อนี้เป็นคำขาดถ้ายังมีการฆ่าใครทำร้ายใครอยู่หรือแม้แต่สนับสนุนคนอื่นเขาให้ทำอย่างนั้นคนนั้นก็ไม่ใช่สมณะสมณะที่แท้ต้องงดเว้นจากการฆ่าการทำร้ายหรือแม้แต่แช่งด่าพูดจาขู่เข็นก็ไม่ควร สมณะลักษณะที่2ไม่เห็นแก่ลาภหมายความว่าสมณะย่อมดำรงชีพอยู่เพียงเพื่อทำความเพียรเท่านั้นประการสำคัญการทำไม่ชอบไม่ควรเพราะเห็นแก่กินสมณะย่อมเว้นขาดไม่ต้องพูดถึงว่าจะไปฉ้อโกงหรือขนทองขนฝิ่นให้ผิดกฎหมายบ้านเมือง สมณะลักษณะที่3ฝึกตนพึงสังเกตว่าบรรพชิตที่เป็นสมณะท่านสนใจในการทำกิจวัตรไม่ทำตัวเป็นคนหลบงานหรือนั่งกินนอนกินแต่งานของสมณะเป็นงานที่เต็มไปด้วยการฝึกตนให้เข้าถึงความเป็นสมณะที่ดียิ่งขึ้นที่เรียกว่าบำเพ็ญสมณธรรมสมณะลักษณะที่4บำเพ็ญตบะหมายถึงการทำความเพียรเพื่อละกิเลสเรื่องตบะจะอธิบายไว้ต่างหากในบทอื่นแต่ถ้าพูดอย่างรวบยอดเพื่อให้ท่านผู้อ่านสังเกตว่าใครเป็นสมณะหรือไม่ก็พอจะพูดได้ว่าชีวิตของสมณะที่แท้ก็คล้ายๆกับชีวิตทหารในสนามรบทหารในสนามรบถือว่าการรบกับข้าศึกเป็นงานใหญ่หายใจเข้าหายใจออกก็นึกแต่จะปราบข้าศึกจะกินจะนอนจะเที่ยวก็ลดลงชีวิตของสมณะก็เหมือนกันแต่ท่านรบกับกิเลสในใจท่านทำทุกอย่างที่จะเอาชนะกิเลสเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิสมทานธุดงค์ฉันเอกาท่องจำพระพุทธพจน์ฉะนั้นชีวิตของท่านจึงฝืนกับความสุขของชาวบ้านเราลักษณะสมณะทั้ง4ที่บรรยายมานี้เป็นลักษณะอย่างอุกฤษคือเป็นสมณะเต็มจะอย่างไรก็ตามธรรมะของพระพุทธศาสนาทั้งหมดก็ล้วนเป็นสันติมัคคาคือทางสงบฉะนั้นบรรพชิตผู้ดำรงอยู่ในธรรมวินัยตั้งใจปฏิบัติธรรมะตามแบบอย่างของพระสมณะก็นับว่าเป็นผู้บำเพ็ญสมณธรรมเป็นมงคลแก่ผู้พบเห็นอยู่แม้จะเกิดเหตุอัปมงคลขึ้นบ้างเป็นบางครั้งก็เป็นเรื่องของความพ่ายแพ้ต่อกิเลสของผู้ครองสมณะบางคนเท่านั้นเรื่องของคนหมู่มากก็ต้องมีคนเลวปะปนอยู่บ้างเป็นธรรมดาแม้แต่เนื้อตัวของเราเองแท้ๆบางคราวยังเกิดเนื้อร้ายขึ้นมาได้เอาเป็นเสร็จสิ้นเสียทีเรื่องดูพระยิ่งพูดมากก็ยิ่งไม่สบายใจกลัวจะกระทบกระเทือนพระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งไม่ใช่ความประสงค์ของข้าพเจ้าเลยอยากจะย้ำอีกสักครั้งว่าข้อความทั้งหมดที่เขียนมานี้ข้าพเจ้าไม่ได้ปฏิเสธว่าพระภิกษุสามเณรไม่ใช่สมณะไม่ได้ว่าอย่างนั้นและไม่ได้คิดจะว่าด้วยเป็นแต่ให้ท่านผู้อ่านทราบว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่านักบวชนั้นมิใช่เป็นสมณะทุกรูปและที่ว่ามานี้ก็ว่าตามบาลีโอวาทปาติโมกข์ไม่ใช่ว่าเอาเองถ้าหากยมบาลจะเกิดเอาเรื่องคนเขียนขึ้นมาแล้วก็ท่านผู้อ่านกรุณาเป็นพยานให้ข้าพเจ้าด้วย <laughs> นะครับก็นะเขียนเรื่องพระเรื่องเจ้านะก็เสียวๆสันหลังนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ EP ต่อไปเนาะจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเห็นสมณะเนี่ยยังไงเรียกว่าเห็นนะครับแล้วก็เห็นแล้วเนี่ยได้อะไรเป็นมงคลยังไงนะครับอ่ะมาต่อกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ